กล้ามมันถือหูดัง เลือดดังกูฟงโอ้ย
<laughs> น่ะไปห้ามเขานะทื่อมัดทื่อมัดลูกน้องเจ้าของ
แม่งหิ่งห้อยตัวทับไปเทียบแล้วบึน ไปบ้านเพิงมา บ่อ้วนบ่อ้วนเจ้าถึกตีบ่เนี่ยโอ้ยค่อยบันทึกค่อยไปห้ามเขาตำรวจเมื่อยกันแล้วมา เจ้าผู้เสียหายเจ้าถึกอยู่โอ้ยลูกน้องค่อยมาตีเขาค่อยไปห้ามเขา
ลืมมันไปสา
เป็นความ
ทื่อ ทื่อมัดใส่เจ้าของดิ
ขอเองว่าลูกพี่ขอ
เออลูกพี่ขอลูกพี่ขอ
กูกำลังสีฟ้อนเนี่ย
ลูกน้องกับว่าเยอะเฮ้อหรอลูกพี่ขอ
เออแล้วจัดเถอะ
เออกะ
มึงก็เล่นตีกู
กะ
ประการเอามีดยึดหงไง ลำมึงตายกัน
เขาจูบดังพอดีบ่ลูกพี่
มันบ่เจ็บปานนั้นดอก
กล้ามมันนี่นี่มึงเบิ่งกล้ามมันที่ล่ะว่ามันสั่นแข็งเนาะ มันท่าผู้รองกูมันบิดตีเขาทั้งหลังกู
โอ้
ดังตับเลยแล้ว
โอ้ โอ้เจ้าโอ้เจ้าอยู่กลาง
กูไปห้ามเขาไง
เออ
มั่วกูฟงไปทั้งหลัง แต่บ้านเพิงแหลนมาโจมกูว่ะนี่ พี่น้องบ้านเพิงอ่ะ
ล้มใช่ป่ะ
ได้ละผู้ต้องหา
เซ่สิ เจ้าถือตีกูโหว่าจะกูโหทั้งน้ำตาแล้วดังก็ แต่กูโห โอ้ยค่อยไปห้ามว่าตำรวจแหลนมาลุมกูป่ะนี่ตำรวจแหลนมาซ่อมกูเนาะ ตัวเป็นผู้ก่อปัญหาก่อปัญหาแมงบ่ ไฟไปห้ามเขาสนุกไฟไปจูบไฟหาตำมา
โอ้จำจำบ่ลืมในเรื่องนี้
บ่ลืมดิ แม่มึงตายกูก็บ่ลืมดิ
ใช่กูก็บ่ลืม
กูบ่สอนวิชามึงกับแผนนี่แหละ นี่